นั่งรถเมล์เที่ยวแล้วครับ วันนี้ขออนุญาตพาเพื่อนๆนั่งรถเมล์เที่ยว
Ah bah oui. Eh ben oui, parce qu'on était le jeudi, mais j'ai accouché à minuit, à une heure, donc t'es né un vendredi en fait. Jeudi. Ah bah oui, c'est vrai. Bah oui, je suis rentrée à la mater le jeudi, bah oui.
ท่านทั้งหลายระลึก ถึงการทรง
มาถึงทางขึ้นทางบันไดขึ้นแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อตั๋วก่อนสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะ
ต่อทำให้เกิดเป็นผลขึ้น เมื่อมีการทำได้แล้ว
พิกัด อ่ะทรัส
เราก็บูชาได้
สามร้อยสี่สิบสี่
บูชา ความเพียร ทำให้เกิดได้ในขณะนี้ และพุทธบูชา ที่ท่านกล่าวว่า มีผลมากที่จะอธิษฐานได้แม้แต่ในขณะนี้ ว่าได้ตั้งใจ
ฟังเสียง
ว่าจะทำให้ได้จริง
ธรรมชาติเสียงน้ำไหล
ว่าจะรักษาศีลห้า
ทางทางปรัชญาท่านพุทธภิกขุไปในตัวด้วยครับผม
รักษาศีลแปดฟังเทศ
ฟังไปด้วย ฟังเทศไปด้วย
ตลอดพรรษา
อ่าฮะ
ไม่ให้ขาด
ช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษา
เป็นสัจจะที่ได้ตั้งไว้
เข้าวัดเข้าวาครับผมเข้าวัดเข้าวา
ได้ทำมาแล้ว
ทำบุญทำทาน
ยังเหลือเวลาอีก
ฟัง
ไม่มากแล้ว
สวดมนต์จากพระ
คือเพียงเดือนครึ่งเท่านั้น ได้ครึ่งทางแล้ว ก็จะต้องให้เป็นจริงให้ได้ อีกสี่สิบห้าวันให้ได้ ให้มีศีลอุโบสถอีกสี่สิบห้าวันให้ได้ ฟังเทศน์ วันหนึ่งพระ อีกสี่สิบห้าวัน
วันนี้มาอัปเดตที่วัดดอนวัดสระเกศ
ที่เหลือทั้งสี่สิบห้าวัน
วัดภูเขาทอง
ให้ได้
ของปวงชนชาวไทยพุทธศาสนาวันเสาร์วันอาทิตย์ครับผม คนเยอะๆช่วงเข้าพรรษาด้วย
จะตั้งใจให้เป็นสัจจะขึ้นในขณะนี้ เป็นสิ่งที่ทำ เป็นเช่นนั้น ก็จะเห็นสิ่งทั้งหลาย ว่า เป็นเรื่องธรรมดา ทุกอย่าง เห็นความจริงปรากฏขึ้นในใจในขณะที่เห็น จะได้ให้เป็นสัจจะ ท่านทั้งหลายสามารถปฏิบัติได้ในขณะนี้ แม้จะยังไม่ปรากฏ อาการเหล่านั้นไม่ปรากฏ แต่ท่านทั้งหลายก็อธิษฐานได้
โอ้ ใครมาเดินขึ้นบันไดเนี่ยถ้าไม่หอบเนี่ย
ว่าส่วนประกอบของร่างกายของข้าพเจ้า
ยอดฝีมือเลยนั่นน่ะ
เสียสละได้ทุกอย่าง แต่ไม่ได้เสียสละด้วยการตัด เอาเอง แต่เสียสละว่าเมื่อเป็นอุปสรรคต่อสัจจะของข้าพเจ้า
เพราะจังเลยครับเพราะจังเลยเสียงระฆังนะ
เราก็เสียสละได้
อืม การพระบรมสารีริกธาตุครับผม ปกติไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้ามาเท่าไหร่ไม่ค่อยมีเวลา สาธุครับผมทุกคน โอ้หลังจากที่ราศีสารีริกธาตุ เราได้เวลาเดินขึ้นชั้นบนแล้วครับผม ทางขึ้นสวรรค์ ระวังระวังศีรษะระวังหัวเพราะว่าตรงนี้ต่ำมากเลย สำหรับคนที่ตัวไม่ใหญ่ก็ไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่แต่ว่าคนตัวสูงนี่อืม อ่า ดูซิข้างบนเป็นแบบไหนยังไง มานะครับผมมีโอกาสมาเที่ยว โอ้ ดูดูดูทุกคน อืม เดินวนครับผมเดินวน ประทักษิณเดินวนพระเจเจดีย์ภูเขาทอง สิริมงคลของ ชีวิตสิริมงคลของทุกคน สำหรับแอดมิน เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม ได้เวลาลงแล้วครับผม ตอนลงก็ต้องระวังเหมือนกันเด้อตอนลงเนี่ย
ได้ ทั้งวัด
เอ่อได้เวลาลงจากเอ่อภูเขาทองแล้วเด้
โดยการขึ้นไปบน บรมบรรพตภูเขาทองแล้วมองเข้ามา
อ ขอบคุณมากครับผม
ทางด้านใต้ขององค์บรมบรรพตภูเขาทองก็จะเห็นวัดทั้งหมด
ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผม